หมวกราคาเท่าไหร่ลูก
หมวกสองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบแล้วเสื้อ
คนดังพบคนดังนะคะ
เสื้อสามร้อยห้าสิบและเองได้เท่าไหร่หรือยากเก็บหมด ไม่ได้เลย
นอกจากติ๊บที่ติ๊กมา
ก็ติดมาจิกมาก็ไม่ได้ก็พอกับปู่แล้วมาไล่ ขายให้เขาเขาก็ให้แค่ข้าวฟรี เออให้หนูเจริญนะลูกนะ สองร้อยห้าสิบแล้วเสื้อ
เสื้อสามร้อยห้าสิบ
เสื้อสามร้อยห้าสิบและเองได้เท่าไหร่หรือยากเก็บหมด ไม่ได้เลย
นอกจากติ๊บที่ติ๊กมา
ก็ติดมาจิกมาก็ไม่ได้ก็พอกับปู่แล้วมาไล่ ขายให้เขาเขาก็ให้แค่ข้าวฟรี เออให้หนูเจริญนะลูกนะ หมวกราคาเท่าไหร่ลูก
หมวกสองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบแล้วเสื้อ
เสื้อสามร้อยห้าสิบ
เสื้อสามร้อยห้าสิบและเองได้เท่าไหร่หรือยากเก็บหมด ไม่ได้เลย
นอกจากติ๊บที่ติ๊กมา
ก็ติดมาจิกมาก็ไม่ได้ก็พอกับปู่แล้วมาไล่ ขายให้เขาเขาก็ให้แค่ข้าวฟรี เออให้หนูเจริญนะลูกนะ
น่ารักนะคะ